ครับผมสวัสดีพี่ๆนะสวัสดีนะครับทุกคนนะครับผมวันนี้ก็จะมาหมายคลองเหมือนเดิมนะผมหมายคลองเพิ่งลอกไปนะผมก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวมีปลาอยู่หรือเปล่านะผมก็เพราะว่าช่วงนี้น้ำน้อยๆเนาะหมายคลองเราก็หาหมายลำบากมากนะครับผมก็เลยมาหมายนี้หมายคลอง13นะผมก็เพิ่งลอกเสร็จใหม่ๆก็ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าเพราะว่าพวกผักตบผักอะไรเขาลอกออกหมดไงผมเราก็ต้องมาเสี่ยงดูนะผมวันนี้ผมจะใช้เหยื่อของช็อปฮีโร่นะผมเนี่ยผม วันนี้ก็ได้มาหลายถุงเลยครับผม 3-4 ถุงเลยผมวันนี้จะตกแบบเพียวๆเลยนะผมจะใช้ช็อปฮีโร่ผสมน้ำอย่างเดียวเลยนะผม ก็ที่ผมใช้ก็มีชิปมะฟิดนะครับผมตัวนี้นะผมชิปมะฟิดแล้วก็ไอ้นี่1ถุง อันนี้ก็เหมือนเดิมนะผม2สูตร2สีนะผมมีสีน้ำตาลกับสีเหลืองอมไข่นะผม โอเคครับผมไปลองผสมเหยื่อแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผมไป มาลุ้นด้วยกันนะผม ครับผมไม้แรกไปเหวี่ยงกันเลยผม ครับผมตั้งเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมทั้งหมด5คันนะผม ก็ตีกลางตีมุมก็เฉลี่ยไปครับผมแต่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับผมไม้แรกเราจะโดนเราจะหมานหรือเปล่านะผมไปแต่ก่อนอื่นขอไปติดกระดิ่งกันครับผมเพื่อความชัวร์นะผมเพื่อที่เราจะทำนั่งทำอะไรเพลินๆแล้วก็มัน จะได้ดูง่ายๆ หมายพวกนี้ส่วนมากมันจะเป็นปลาตะเพียนปลา ก็มีปลายี่สกปลานวลจันทร์อยู่ผมพวกนี้จะดึงแรงแล้วเราจะใช้กระดิ่งได้นะผม โอเคครับผมไปติดกระดิ่งกันก่อน ดึงครับดึงครับผม เอาแล้วเอาแล้วไม้แรกเพิ่งตีมีดึงแล้วนะผม
อยู่ไหม มันฉันไม่วัดสองที่เห็นอยู่
ผู้หญิง
ไปอยู่
ครับผมเหยื่อยังไม่แตกนะผมเพิ่งตีไปเมื่อกี้นี่มาหนึ่งแต้มแล้วผมนี่มันช็อปฮีโร่นะผมวันนี้ที่เราใช้ครับผมมัน ลุ้นของใหญ่กันต่อไป ครับผมฝั่งนี้ปลาดึงครับผมลงกันทั้งหมด7คันนะผม8คันของน้องชนฝั่งนี้3คันนะผม ส่วนของผมตรงนี้5คันเหมือนเดิมนะผม
ก็ปลาอะไร
โอเคมีดึงมีสู้อยู่เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะมีตัวไหม
ปลาอะไรอ่ะ
โอ้ มันก็ถือว่าปลาเข้านะผมหมายนี้ถือโอเคอยู่นะผมปลา ใหญ่ๆฝ่ามือนึงนะผม 4-5 ขีดได้มั้งเนี่ย มันระวัง ดึงอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวไป วัด นั่นนะอยู่แล้ว กำลังเล็กมาอีกหนึ่งแต้มผม2แต้มแล้ว โอ้ ดึงอย่างแรงเลยเมื่อกี้นี่ไม่อยู่ครับผม เอ้ยยะ เอ้ยยะมีดึงมีดึงมีดึง เอาสองคันติดกันเลย สองคันติดกันเลย เข้าทีเดียวสองคันเลยครับผมเดี๋ยวรอลุ้นคันแรกนู่นเด้อ คันแรกนู่นก็ดึงพร้อมกันเมื่อกี้นี่ มาเรื่อยๆอยู่หมายนี่ นี่แหละเขาทำความสะอาดคลองมันก็ดีอย่างนะครับผม เพราะว่าปลามันก็จะได้เห็นเหยื่อเราง่ายๆแต่เราก็ต้องลุ้นดูเนาะว่าปลาจะมีหรือเปล่า เราต้องอ่านเกมลองดูครับผมเพราะว่ามันโล่งเนาะปลามันไม่มีที่ซุกตัวเนาะแต่มันก็น่าจะล่องไปล่องมามันก็เผื่อเห็นเหยื่อเราน่าสนใจมันจะได้แวะกิน หมานอยู่ มีดึงแรงๆอยู่แล้วผมแต่มันยังไม่ติดนะ เฮ้ย เฮ้ย
มีใจไหม
ได้อยู่ มีไส้อยู่ไหมเนี่ย
ถือกล้องไว้ล่ะ
เบาๆ ไม่นักเท่าไหร่นะ เบาๆ
เออ
ปื๊ดจัดเลยนะ
หาลากตัวเท่านี้แรงโคตรเยอะ
มีแต่ไซส์สวยๆเลยครับผมปลาหมายนี่ เมื่อเช้านี่ก็น้องชนได้ตะเพียนตัวใหญ่ๆครับผมนี่ของผมก็นี่ครับผม เท่าฝ่ามือนะผมปลากระมังโอ้ยหมาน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  เดี๋ยวเรารอลุ้นของใหญ่อย่างเดียวผมคิดว่าปลามันเป็นทางผ่านอยู่นะผม แล้วก็แวะกินเหยื่อแวะชิมเหยื่อเราอยู่โอกาสมีลุ้นอยู่ครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งอยู่เลยโอเคผมมาลุ้นด้วยกันนะผม
ดึงเบ็ดลากเลย
เอ้ยยะเอ้ยยะ เอาแล้วเอาแล้วดึงแล้วดึงอีกแล้วอยู่ไหมเนาะอยู่ไหมเนาะ
กลางอ่ะ
เอออยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่
อยู่ไหม ทำไมดึงแล้วมันงอๆแบบนี้ไหม ติดขยะหรือเปล่านะ ฮะ ดึงแล้วก็งอแล้วก็หนีไปเลยสองรอบแล้ว เอาตัดสินใจไปวัดกันนะเราลองไปเช็คก่อน ผลสรุปไม่อยู่ครับผมดึงแล้วงอยังไงไม่รู้ครับผมนี่ เคครับผม เช็คไว้ก่อน เช็คไว้เพื่อเป็นที่ปลอดภัยนะผมเผื่อบางทีเหยื่อหมดหรือว่าติดขยะอย่างนี้เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการนั่งลุ้นนะผมอย่างนี้เราตีใหม่เราก็มั่นใจได้ อย่างน้อยๆตะกร้อเราก็มีอยู่เยอะนะผมเราเก็บคันนี้ขึ้นมามันก็ถ้ามีปลาอยู่จริงมันก็จะไปหากินคันอื่นเหมือนเดิมนะผมไป เพื่อความชัวร์เปลี่ยนเหยื่อ เอาดึงแล้วดึงดึงดึงมีดึงมีดึง มีดึงมีดึง ไอ้เหี้ย อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่หรือมั้ง โอ้ถือว่าช้าไป ไปก่อน โอ้ยดึงอย่างแรงเลยครับเมื่อกี้โอ้ยช้าไปนิดนึงปล่อยก่อนแล้วโอ้ย น่าเสียดายน่าจะใหญ่เมื่อกี้ดึงอย่างแรง
ได้ไหม
โอ้กระชังไหนแล้วครับ
กล้องนะ นี่ใหญ่ อะไรอ่ะ
โอ้ทำไมมันลอยอย่างนี้ล่ะ ทำไมมันลอยน้ำอ่ะ
โดนขังหรือเปล่า
ฮะ
โดนขังหรือเปล่า
เออ ลอยน้ำเฉยเลย
อะไรอ่ะ
ไอ้นี่หรือเปล่าวะ ปลาดูดเชียว
จ็อกเกอร์
เออ
โอ้ มาลาก เรื่องมีด่านนี่ ที่มันมีสิ เรื่องตกโคตรใหญ่
โอ้โหกินอย่างแรงแล้วผมมัน ครับผมก็คิดว่าจะทยอยเคลียร์เบ็ดแล้วนะผมตั้งแต่เจอปลา เขาเรียกว่าปลาอะไรอ่ะ ปลาช็อกเกอร์แล้วผมตั้งแต่เจอช็อกเกอร์ตอนบ่ายนั้นก็เงียบกริบไปเลยนะผมปลาไม่เข้าเลยนะผม ก็รู้สึกว่าปลาจะกินช่วงเช้าเช้ากินจัดนะผมแล้วก็กินเป็นบางช่วงบางช่วงเนาะ ก็นี่ได้เวลาเก็บแล้วผมเดี๋ยวผมจะเคลียร์เก็บอุปกรณ์เก็บเบ็ดแล้วผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะผมเดี๋ยวเคลียร์ของกัน ครับผมสวัสดีครับพี่ๆนะ หมายนี้คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันเลยครับผม ครับผมน้ำแห้งมากเลยนะผมก็ ขึ้นลงลำบากนิดนึงเดี๋ยวรอน้ำมาเนี่ยถ้าพี่ๆนะอยากมาเล่นของใหญ่ก็มาได้นะผมคลอง13นะผมถ้าน้ำมาเนี่ยปลาใหญ่มาแน่ มาดูครับ นี่ครับผม เนี่ย ตะเพียนกำมังไซส์สวยๆทั้งนั้นนะครับดูดิครับเนี่ย ฝ่ามือนะผมเนี่ย ไซส์นี้คลองหมายธรรมชาตินี้ผมถือว่าโอเคอยู่แล้วครับผมก็เป็นคลอง13เนาะส่วนปลาใหญ่เนี่ยที่ว่ามันไม่ได้เป็นเพราะว่ามันยังไม่มีที่หลบที่อะไรเนาะปลามันยังกระจายตัวอยู่เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งให้มันมีที่หลบที่อะไรผมว่ามีโอกาสมีลุ้นปลาใหญ่นะผมโอเคครับผม เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะผมช็อปฮีโร่นะผม ชิปมาฟิตนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวว่างๆคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย